โลโกปถัมภิกาเมตตา เมตตาธรรม ค้ำจุนโลก
ขอเชิญร่วมสร้างบุญสร้างกุศลแห่งชีวิต ทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา สมทบทุน ก่อสร้างถนนคอนกรีต และปรับปรุงบริเวณภายใน ณ โรงเรียนอนุบาลบ้านค่ายหมื่นแผ้ว อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ วันจันทร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 โดยองค์อุปถัมภ์หลวงพ่อสายทอง เตชะธัมโม วัดป่าห้วยกุ่ม กำหนดการ 7 นาฬิกา ร่วมใส่บาตรทำโรงทาน เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ถวายภัตตาหาร เวลา 10 นาฬิกา พิธีทอดถวายผ้าป่าเพื่อการศึกษา ร่วมสมทบทุนผ่านบัญชีออนไลน์ได้ที่ กองทุนพัฒนาโรงเรียนอนุบาลบ้านค่ายหมื่นแผ้ว ธนาคาร ธ.ก.ส. เลขที่บัญชี 020-222-714-390 ติดต่อสอบถามโทร 085 499 4753 โดย ผอ. วิชัย ประทุมไทย โทร 063 769 2888 โดยรองพิพัฒน์ พรหมอ้น ขออานิสงส์ผลบุญที่ท่านได้ร่วมทำในครั้งนี้ ส่งผลบันดาลประทานพรให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ตลอดกาลนาน
มั่นจันลงสืบองค์พุทโธ ปฐมพิกา เมตตาโลโก อริยสังโฆ ผู้มากด้วยบารมี